คือเอาจริงแล้วเสียงโห่เนี่ยมันดังกว่าเสียงปลกมืออยู่แล้วนะแล้วก็พี่พี่น้องน้องที่อยู่ในสนามเนี่ยเขาบอกว่าคือแฟนบอลที่ปลกมือก็มีที่ปลกมือให้อ่ะมีแต่แรงคนที่เข้าใจอ่ะมีแต่มันโดนเสียงโหกลบใช่คือเสียงโห่เสีปลกมืออ่ะฟุกลองโหแล้วแล้วแล้วแยมปลกมือซิโห่่าคือพี่ว่าพี่ประเมินได้แต่พี่บอกว่าเดี๋ยวฟุกลองโห่ พี่มันเป็นออกแนวนี้แน่นอนเพราะนั้นเนี่ยโอเคเสียงโหที่ได้ยินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดว่าแฟนบอลเป็นแฟนบอลส่วนใหญ่ใช่หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าเสียงโหมันดังมันมืออยู่แล้วอันนี้เป็นด้วยธรรมชาติถู่ไหมเพราะนั้นโหก็คือโหแล้วก็แฟนบอลที่โหเนี่ยก็โอเคก็เข้าใจได้ว่าเขาโโห เพราะอะไรเขาอาจจะแบบมันเทนมันมีมันมีเคยมีคําพูดอะไรที่แบบว่ามันเหมือนกับจะฝากชีวิตไว้ที่นี่หรืออะไรก็แล้วแต่คําพูดเหล่านั้นมันย้อนลับมันย้อนกลับมาเพราะว่าผิดหวังแหละในตัวผิดหวังกับการตัดสินใจครั้งนี้อะไรประมาณนั้นเพราะนั้นโอเคก็เป็นสิ่งที่เทนเลือกแล้วแต่ว่า เวลามันก็จะเยียวยารักษาไปคือมันก็เพราะที่ผ่านมาเทนก็ไม่เคยพูดอะไรที่แบบเป็นด้านลบกับสโมสรอยู่แล้วที่มันมีคอมเมนต์ว่าอนไ่นะเปิดบอลให้เป้คงเทพกับเปิดบอลให้โมมันก็จะมีคําพูดอะไรที่มันจะเรียกว่าจะเสียแทงเทนก็ต้องก็ต้องรับเล้ได้